สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะงวดประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะสำหรับของวันที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็ผลของวันที่ สิบสี่ แอดให้เด่นที่ เก้า กับ แปด ไปนะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ แอดหลุดไป ล่าง ห้าสี่ นะคะ แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจ ตารางเรามาเฉพาะเด่น นะคะ มาเฉพาะตัวเด่นเนาะ แล้วก็ในรอบพิเศษ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ล่าง หกหก แอดหลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ หนึ่งสามแปด เด่นที่ แปด มานะคะ แปดสามสามแปด มาในตาราง อ่าแล้วก็เป็นตัวที่แอดให้เป็นชุดกันนะคะ ส่วนล่าง สามสิบ แอดหลุดไป อ่า ศูนย์สาม นะคะ ในรอบ วี ไอ พี สามแปด มาเด้งๆนะคะ แล้วก็ สามห้า เอาวันนี้มาชุดกันหมดเลยนะ พี่พี่จ๋ามาชุดกันนะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะคะ ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวตามกันต่อของวันที่ อ่าวันที่ สิบห้า นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงชุดโค้งสุดท้ายให้ด้วยนะคะ พี่พี่จ๋าลงชุดโค้งสุดท้ายให้ด้วยถ้าชอบค่อยตามแอดแล้วกัน เข้ามารับชมรับชมแล้วนะคะแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่พี่จ๋าขอแค่คนละไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อที่ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นแอดให้ไปที่อ่าศูนย์หนึ่ง เก้านะคะเก้าหรือหกนะ สี่ สอง ห้า สำหรับเด่นสุดแอดให้เด่นไปที่สอง เก้า สองกับเก้าระวังเขาจะมาประกบคู่กันนะ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเก้า นะคะ แล้วก็ ในเด่นที่เก้านะคะพี่พี่จ๋าแอดให้ไปที่ เก้าสี่อ้าวลืมเก้าหนึ่งอ้าวเก้าหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนกันแอดให้กันไปที่ศูนย์ก็จะมีหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์นะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะสามตัวก็เช่นกันนะคะทีนี้ตามต่อที่ตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สองนะคะแอดเน้นไปที่สองห้าแล้วก็สองเก้าสำหรับท่านที่ไม่ชอบสองเก้าก็กลับหัวเป็นสองหกแล้วกันนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือเก้าหนึ่งนะคะ เก้าเจ็ดเนาะ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนศูนย์นะคะแอดเน้นไปที่สี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามแอดแล้วกันนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ